นี่ทอดฟักนะครับ นำแป้งไป อ่าผสมไป mix ให้มันมีรสชาตินิดหน่อย แล้วก็เอาฟัก ที่หั่นเป็นชิ้นๆแล้วมาทอดนะครับ ประมาณนี้ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นหน่อย อืม ทอดฟัก กิน คล้ายๆ ก็เหมือนจะทอดมันนั่นแหละ แต่ว่าเราฟักเราไม่ต้อง
อืม
เอาไป ไปทำอะไรนะ ไม่ต้องไปบดใช่ไหม ฟักเป็นชิ้นๆใช่ไหม อ่ะเอาดิ เอาเอาเลย อ่าทอดอย่างนี้ครับ ก็ทำน้ำจิ้มกำลังตำน้ำจิ้มอยู่ นี่คืออะไร
ဘူးဒီဘူးဒီကျော်
บูดีจอ บูดีจอบูดีจอคืออะไร
ဘူးဒီကျော်
ทอดฟัก
ဟုတ်อืม
ฟักนี่ภาษาว่าอะไร
ဘူးဒီကျော်
บูดีจอ บูดีจอบูดีจอ นะใครอยากจะรู้ภาษา พม่านะเมียนมาก็บูดีจอ
ဘူးဒီကျော်
บูดีจอคือทอดมันฟัก ทอดฟัก ฟักชุบแป้งทอดนี่แหละครับ ไปกินไปทำกินกันดูนะ ก็แป้ง แป้งข้าวเจ้านะ ผสมกับ ผงวิเศษ <laughs> ผงปรุงรสนี่แหละ ผงอร่อย แล้วก็มีปรุงรสให้มันเค็มนิดหน่อยนะฮะอาจจะทำเป็นจืดๆก็ได้แล้วก็ทำน้ำจิ้มเอาเนาะ ทอดมาแล้วสวยเหลืองสวยนะฮะเนี่ยน่ากินขนาดนี้นะฮะ กินข้าวกันเป็น หม้อๆเลยนะฮะ นะกินข้าวเป็นหม้อเลย กินข้าวนี่ภาษากินข้าวเขาว่าอะไร
แม่น
မင်း
ทเมน
မင်းမင်းနဲ့ဘူးတီကျော်
ทเมนนะปูดีจอ
ထမင်း ဘူးတီကျော်စားတယ်
โอ้
ထမင်းနဲ့ဘူးတီကျော်စားတယ်
อืมสวัสดีสวัสดี เมนเทเมนเทเมน เทเมนกินข้าว อยู่ตรงนี้ก็ต้องเรียน รู้ ก็เรียกว่าซึมซับภาษาไปด้วยนะครับ ซึมซับภาษา เนี่ยพ่อครัวหัวป่าอยู่นี่พ่อครัวหัวป่า นี่ นี่พ่อครัวหัวป่าครับครัวหัวป่าเจ้าประจำครับเจ้าเดิมนี่ ทอดอยู่นี่
လက်စပါ ဒီမှာ
โอเมก้า จะมืดนิดหน่อยนะ ไม่ได้เปิดไฟ บูดีจอบูดีจอใช่ไหมบูดีจอ
ใช่เป็นเสือ
บูดีจอบูดีจอครับ
บูที่ป้องจ่อ
บูดีจอไปทำกินกันดูนะครับ เอาแป้งข้าวเจ้า อ่า คลุกเลยก็ได้นะครับ ละลายน้ำก่อนนะใส่ผงปรุงรสใส่เครื่องปรุงให้เรียบร้อยบูดีจอก็ประมาณนี้ทอด ฟักนะครับ ไม่เชิงฟักนะฮะเป็นน้ำเต้าอะฮะเป็นลูกเป็นลูกเป็นยาวๆแต่แต่ไม่ใช่ฟัก
อะไรแล้วแต่ ดู
ทอดได้ทั้งนั้น
ดู พอได้หมดได้หมด
ทอดได้หมด เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวเอาไอ้นี่มาทอดถั่วลิสงนะทำได้ไหม
นะ
ถั่วลิสง
ใช่
ก็ชุบแป้งเอใส่แช่น้ำแล้วก็มาตำได้ใช่ไหม
ใช่
ทอดได้เหมือนกันนะถั่วลิสงน่าจะอร่อยนะ
ใช่เหมือนกัน อ๋อเอาเลยซื้อมาเลย
ฮะถั่วลิสงน่าจะอร่อยนะ
ซื้อมาเลย ซื้อมาเลยต่อให้
แล้วก็ถั่วอะไรอีกถั่วหนึ่ง
ปลาวงก็ได้
โอ้มีถั่วนี้ด้วยมี เอาหลายๆทอดนะฮะอาหารของทอดเน้นของทอด อ่าใครอยากจะทำกินดู คือของทอดส่วนหนึ่งก็คือสามารถที่จะปรุงรส แล้วก็ทำน้ำจิ้มจิ้มกับน้ำจิ้มอะไรอย่างงี้ได้นะ ทำแล้วก็ นะ รสชาติ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูไฟสว่างๆหน่อย บูดิจ้อบูดิจ้อนี่ประมาณนี้นะครับ บูดิจ้อ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะผมก็เลยเอามาตรงไฟ background เป็นสังกะสีนะฮะ <laughs> ประมาณนี้นะครับบูดิจ้อบูดิจ้อ ไปทำกินกันดูนะอร่อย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  อร่อยบูดิจ้ออร่อย บูดิจ้อบูดิจ้อ จะเรียกว่าทอดมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับเขาเรียกว่า เอ่อ ฟักชุบชุบแป้งทอดนะครับ น้ำเต้าชุบแป้งทอด นะฮะ ประมาณนี้นะครับนี่กำลังร้อนๆทอดในเตานะฮะ กรุ้งกริ่งกรุ้งกริ่งปรุงรสให้แซ่บ แซ่บด้วยน้ำจิ้มนะ หรืออาจจะปรุง ใส่แป้งเลยก็ได้นะครับอันนี้จะ ให้มีรสชาตินิดหนึ่งเนาะ เราจะกินกับน้ำจิ้มเอาทำจืดๆก็ได้นะฮะบูดีจ้อนะครับบูดีจ้อ ภาษาพม่า นะ ท่านที่คุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด ติดตามดูว่าจะไปทอดอะไรอีกนะครับ ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปทองนะฮะลงคลิปกินนะ ทำอะไรได้ก็ทำนะครับ ตราตราบใดที่เรายังจะทำอยู่นะฮะ พินยังไม่ได้เพราะว่าส่งยังไม่ถึงนะครับ ส่งมาหลายปีแล้วครับผม ส่งพินยังไม่ถึงบ้านเลย <laughs> เงินอยู่ใน YouTube ก็สะสมไป บูดิโจบูดิโจ ทอดมันบูดิโจ
แกแกแก
บูดิโจ ข้าวนี่อะไรนะ
แม่น
เมนทเมน
แม่นเนี่ยบุรีจอซ้ำแม่
กินข้าวทเมนทเมนกับปูดิโจนะครับ
แม่นบุรีจอซ้ำแม่
ซาเมคืออะไร
แก
กิน
อืม
อ๋อ กินคือซาเมทเมนข้าวนะฮะ บูดิโจบูดิโจบูดิโจ บูดิโจ ไม่ใช่สำเนียงแท้ๆก็อาจจะฟังยากนิดหนึ่ง อ่ะ เรามาเจ็ดนาทีแล้วนะครับ ก็ไปทำกินกันดูนะครับ เนี่ย เดี๋ยวจะเอา เซตให้มันช้าๆลงเนาะ เนี่ยพอมันจะเหลืองสวยขนาดนี้นะฮะแล้วก็เอาขึ้นได้นะฮะ น้ำจิ้มก็เนี่ย
เอ๊ะมันที่อะไร
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม จิ้มจิ้มแจ่ว
ร้อนร้อน
ร้อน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  ดูดิเจ้า พอครัวก็ พอครัวมาจากต่างแดนเลยนะ เมียนมา <coughs> ไปทำกินกันดูนะฮะ ถ้าใครที่สนใจเลือกทอดๆนะฮะ ทำน้ำจิ้มแซ่บๆก็กินได้แล้ว บูดิโจ้ ทำเมนกินกับข้าว
ใช่ไหม อืม
แล้วก็กินข้าวคืออะไร
စားတယ်
ซาเลย
อืม ထမင်းစားတယ်
ทำเมนซาเลยบูดิโจ้
ဘူးဒီကြော်နဲ့ထမင်းစားမယ်
บูดิโจ้สเมนซาแม่
ครับ
ว้า โอ้ยไก่ มีทอดไข่ด้วยนะโชว์ทอดไข่ อ่า อันนั้นที่เหลือเราก็ ใช่ไหม
ใช่เรือทอด เรืออะไรไก่
เหลือจากอ่าทางก็ใส่ไข่ แล้วก็ใส่แป้งจะทอด ให้หอมอีกทีหนึงโอ้ย พ่อครัวหัวป่าบอกแซ่บหลายกินข้าวหมดหม้อ หม้อขนาดนี้หมดหรือเปล่า แต่ผมกินน้อยครับ พยายามจะกินน้อย พริกได้ยังอ๋อไม่ต้องพริก
ยังครับ
รถไฟใช่ไหม อืม เนี่ยบูดิโจ นะไปทำกินกันดูนะครับผม อันนี้ แป้งที่เหลือจากอันนั้นก็มีกับพวกไข่นะครับ
ใส่ไข่สองลูก
ใส่ไข่สองลูกแล้วก็จะได้ ไข่เจียว ใส่แป้ง ที่ทอดกับบูดิโจ้นะฮะ น้ำเต้า
ใช่น้ำเต้าทอด
น้ำเต้าทอดชุบแป้งทอดนะฮะ ท่านที่สนใจ ก็ไปทำกินกันดูนะครับ ก็ทำไม่ยากนะครับหั่นลูก บูดิโจ้หรือน้ำเต้าเราเนี่ยให้มันเป็นท่อนๆนะฮะพอคำนะ แล้วก็มาทอดให้เหลืองสวยประมาณนี้นะฮะ ทอดให้เหลืองสวย แล้วก็ มารับประทานกันกับน้ำจิ้มทานกับข้าวก็ได้นะฮะ เป็นอาหาร คล้ายๆแนวสไตล์มังสวิรัติอ่า เนาะ อันนี้ก็แป้งผสมกับไข่ ใครอยากจะกินก็ทำมันดูเองนะครับทำกินกันเอง ครับมาประมาณเท่านี้นะครับ ช่องผมก็ยังไม่ได้พิน รอพินมา หลายปีแล้ว ยังไม่ได้นะฮะแต่ทำไปเรื่อยนะครับผม โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ